ซิม ของแม่เฒ่าอันนั้นยังมัดเดียวว่าโคเอาช่วยห้าพันกีบ
กี่บาทห้าบาทเหรอ
ห้าพันกีบสิบบาท
สวัสดีครับ เช้านี้เราอยู่ที่เมืองเงินแขวงชัยบุรีนะครับ ตอนนี้เป็น ปั๊มน้ำมัน แล้วก็เป็นบขสที่รถแต่ละแขวงจะไป รับผู้โดยสารไปทุกแขวงในเขตประเทศ ลาวนะครับ เมืองเงินตรงนี้ติดกับจังหวัดน่านนะครับ ติดกับชายแดนของ ชายแดนเมืองเงิน เมืองเงินติดกับ อำเภอเฉลิมพระเกียรติหรือว่าเป็น ด่านห้วยโก๋นของจังหวัดน่านนะครับ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ หมอกเยอะมาก เนี่ย หมอกเยอะมากครับ พูดหน่อย
เว้าหยัง
สวัสดีค่ะ นี่ครับตรงนี้เป็น เป็น เมืองเงินอยู่ใกล้ๆกับด่าน ด่านชายแดนห้วยโก๋นห้วยโก๋นกับเมืองเงินของฝั่งลาวนะครับ เป็นนี้เป็นปั๊มน้ำมันเป็นปตทปั๊มปั๊มน้ำมันและเป็นขนส่งที่ประชาชนเขามาขึ้นรถที่จะไปแต่ละแขวงแต่ละแขวงถึงเวียงจันทน์นู่นน่ะระยะทางไกลมากนั่งรถจากตรงนี้ไปทั้งวันทั้งคืนทั้งวันเลยทั้งค่ำเลยไปถึงเวียงจันทน์ แล้วไปอุดมชัยไปหลวงพระบางไปแต่ละแขวงแต่ละแขวงวิ่งยาวมาก วิ่งทีก็ทั้งวันเลย นี่รถบรรทุกรถน้ำมันจากเมืองไทยจะมาลงที่ คลังน้ำมัน อยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับคลังน้ำมัน คลังน้ำมันแล้วเป็น ฝั่งลาวแล้วก็จะกระจายลงไปแต่ละแขวงแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอเหมือนกัน รถบรรทุกน้ำมันจากฝั่งไทยนะครับก็จะมาจอดอยู่นี่ทั้งคืน พักอยู่นี่ทั้งคืน หมอกหนามากครับหมอกเยอะมาก เราได้มาจาก เมืองฮุนแขวงอุดมชัยตั้งแต่เมื่อวานนี้ มาเพื่อจะมาปั๊มพาสปอร์ต ออก จากฝั่งลาวเข้าไทยแล้วก็ แล้วก็ จะเข้าฝั่งไทยเข้ามา เข้าฝั่งไทยและเข้าฝั่งลาวอีกรอบหนึ่ง ทุกเดือนทุกเดือนของเราจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือร้านค้าของสำหรับ รถบรรทุกเข้ามานั่ง กินอาหารแล้วมาพักอยู่นี่พร้อมหมดทุกอย่างเลยใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวแถวนี้นะครับมีอาหารมีที่พักให้พร้อมเลยตรงนี้ ที่กางเต็นท์สะดวกสบายมากเลยบริเวณนี้ อากาศหนาวก็หนาวจริงๆครับ หนาวกว่าเมืองไทยหลายเท่า แล้วก็ฝนตกด้วยครับดูหมอกหนามาก ระยะทางประมาณสองร้อยเมตร พอมองเห็นอยู่ครับ ถ้าเลยสองร้อยเมตรแล้วไม่สามารถที่จะมองเห็นรถ เช้าวันนี้เรามา เมื่อวานก็ทำเรื่องเสร็จก็ประมาณค่ำ ค่ำก็ไม่ได้กลับไปไม่ได้เพราะว่าถนนหนทางมันลำบากมากมันขึ้นเขาแล้วก็ อากาศหนาวเย็นบนภูเขา เราก็เลยพักค้างคืนอยู่ที่นี่สักคืนหนึ่ง ก็ประมาณสามโมงเราก็จะออกจากที่พักแล้วก็กลับบ้านเรา นี่ครับนางเอกของเราเสื้อแดงแจ๊ด นี่ครับโชเฟอร์ ก็จะมาที่นี่ประมาณ สี่เดือนห้าเดือนครั้งหนึ่ง ทำอาหารกินที่นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเย็นๆก็จะกลับ จากเมืองไทยนั้นเลยนะครับรถน้ำมัน นี่คือบขสเมืองเงินนะครับนี่รถตู้ จะออกไปแต่ละแขวงแต่ละแขวงครับ ระยะทางไกลมากวิ่งทั้งวันเลยแต่ละแขวงของเขา
อันนี้หมด
นี่ครับ ความหนาวเย็นของที่นี่ น้ำค้าง ก็จะเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ เนี่ยน้ำค้างเกาะยอดหญ้าดอกหญ้านี่เป็นน้ำแข็งนะนะ ยอดหญ้าเป็นน้ำแข็งนะครับความหนาวเย็น หมอกเยอะมากนี่เราขึ้นเขามาแล้วครับ
อ๋อบ่เห็นอย่างเลย
นี่ฮะหมอก หมอกเยอะมาก
คิดว่าสิเอาอัน เนี่ย
หมอกเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ทั้งลมมีลมด้วยมีหมอกด้วยหมอกปะทะหน้าเลยหมอก เย็นๆเป็นน้ำแข็ง อุ้ย อะไรวะ <laughs> หนาม เล็บแมวมันจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย ดอกเล็บแมวจะคล้ายๆอย่างเงี้ย หนึ่งสอง นี่ทะเลหมอกครับนี่ทะเลหมอกของแท้
ยน ยนเกี่ยมจะขึ้นขึ้นบ่ได้เนี่ย
มองไม่เห็นเลย เนี่ยทะเลหมอกจริงปากแบง
อืม
ทะเลหมอกของแท้ครับที่นี่